บีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่หายไปหลายวันเลยกลับมาแล้ว
สองวันเอง
กี่วันครับเดี๋ยวดูวัตถุดิบทางร้านก่อนนะครับ
สองวัน นึกว่าจะหายไปถาวรแล้วนะ
ฮะ นี่ นะนี่เป็นวัตถุดิบทางร้านนะ อันนี้ยำหอยไข่หลงไว้นี่นี่
หอยนางรม
หอยไข่หลง
ยังไม่มีโหลงยังไม่ราดน้ำ
นี่อันนี้เป็น แบบไม่ปลาร้า
แบบไม่ปลาแหลกค่ะ สองวันสุดท้ายแล้วนะคะ
ฮะ
สองวันสุดท้ายแล้ว
เลิกขายที่นี่
เลิกขายที่นี่ไปขายที่อื่น
เดี๋ยวเราต้องไปคอยติดตามนะว่าขายที่ไหนนะ
เดี๋ยวจะต่อเรือลงทะเลเลยค่ะ
ฮะ
ต่อเรือลงทะเลเลย
ไปขายอยู่กลางทะเล
อืมเก๋ๆ
เอามันอย่างนั้นแหละพี่
โดดเดี่ยวเดียวดายลูกค้าเข้าไม่ถึง
พี่ก็จะพายเรือไปถ่ายกลางทะเลละ
<laughs>
อันนี้เป็นน้ำยำหอยนางรมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะแซ่บนัวเหมือนเดิม
น้ำยำร้านนี้สามรสนะคะ หวานหวานหวาน
แน่ มันสามรสอ้าวถูกต้องครับหวานหวานหวานครับ
<laughs> อีกพรุ่งนี้ก็สามรสเหมือนกัน
ฮะ
พรุ่งนี้ก็สามรสเหมือนกัน เค็มเค็มเค็ม
นี่เดี๋ยวมาด้านนี้ปลาร้านะ
ใส่ปลาร้านิดหน่อย ยำกุ้งสดไข่แดงร้าเผ็ดปกติ
ยำอะไรนะ
เราจะมีหอยแครง
ยำอะไรนะ
สี่ไข่ปลาร้านิดหน่อย
สี่ไข่ปลาร้านิดหน่อย
ก็เท่าเดิมแหละค่ะ
หน่อยไม่หน่อยให้เท่าเดิม
<laughs> หน่อยไม่หน่อยก็เท่าเดิมค่ะ มันอร่อยจริงๆเนาะปลาร้าเนาะ
กลับมาแล้วนะน้องบรีดนะ
เติมพริกเยอะๆค่ะ
มันจะได้แซ่บนัวใช่ไหมน้องบรีด
อืม อืม
เดี๋ยวใหม่ขายที่นี่สองวันสุดท้าย
ใช่
แล้วที่ใหม่ตรงไหนเดี๋ยวค่อยติดตามกันนะในช่องหนุ่มเมืองชลชาแนลนะ
ค่อยติดตามนะคะ ตอนนี้ยังบอกไม่ได้
เพราะยังหาที่ไม่ได้
ยังหาไม่ได้ค่ะ
นี่อันนี้น้ำตาลเคี่ยว ฉ่ำๆเลย
ไม่เคี่ยวไม่เคี่ยว
ฮะ น้ำตาลปั่นเออน้ำตาลปั่นปั่นยังไงนะ
น้ำตาลปั่น <laughs> ใส่เครื่องปั่นนะ
มันปั่นดังไงวันนั้นบอกอะ
ฮะ
เครื่องปั่นดังไงจึ๊ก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 อะ
จึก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  จิกกี้ไม่เคี่ยวน้ำตาลนะจ๊ะ เดี๋ยวมันผิดสูตร มันไม่มีสูตรหรอก ทำมั่วซั่ว
มันดันอร่อย
เออ มันอร่อยเฉยเลย โอ้
แล้วด้านหลังด้านข้างด้านหน้านะมายืนรอยำกันนะครับ
น้ำมะนาวอาบตัวแล้ว ได้น้อยคอยนาน
นี่น้ำปลาร้าประชาแตกเหมือนเดิมวันนี้เค็มเปล่า
ไม่เค็ม ใส่น้อยไม่เค็มใส่เยอะเค็ม
อะไรนะ
ใส่น้อยไม่เค็มใส่เยอะเค็ม ลืมซื้อเหรอ เอาซ่อมก็ได้
อันนี้เป็นยำ
สี่ไข่ค่ะ อืม
ยกมาอย่างนี้ นี่ นี่เป็นเหลาพญาสี่ไข่นะครับ อืมจุกๆเหมือนเดิมไหนยกมาดูใกล้ๆหน่อย นี่จุกๆเหมือนเดิมนะ อ๋อ
จุกกี ร้อย
เป็นไงครับ เป็นไง
ห้าร้อย
นี่มาใกล้ๆมาใกล้ๆยั่วใกล้ๆเลย อืม
หมูยอไข่แดง หมูยอไข่แดง กุ้งสดไข่แดง มาแล้ว
ใครมาเหรอ
ข้าวไข่เจียว
ข้าวไข่เจียว
ได้น้อยคอยนานนะคะ
ก็จะเป็นหมูยอไข่แดง
แล้วก็ไข่ปลา
เป็นยำไข่ปลาริเซียว
สารพัดยำอันนี้
อ้าว กล่องเดียวกันเลยเหรอ
ใช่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  กุ้งสดไข่แดง เลิศรส
อะไรคือเลิศรส
อร่อย
อืมเสียงขู่คดขู่คก
คูครก คูควักอ่ะ
อืม
บิน อ่ะ หอยแครงของพี่เขา
ต่อด้วยยำเลยครับ
หอยแครง แล้วก็เหลาสี่ไข่เล็บมือนาง บินนี่ปลาร้าไหมตัวเอง ปลาร้านะคะ ของตัวเองหอยแครงนะคะ ตัวเองแซลมอนไม่มีนะคะ ปลาร้าหมดเลยเนาะ เปลี่ยนเป็นอะไรไหมคะ
เอาเป็นยำไข่หมึกแตกก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ จ้า
ทำยั่ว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 ให้มันเข้ากันเลยนะ พี่หนุ่มว่าจะไม่มาหาน้องบีทแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
วันนั้นบอกจะมาขายหรอกพี่หนุ่มมานั่งรอ
บ้าบอ
วันซืนน่ะ
ทำกระเป๋าตังค์หายก็เลยไม่ได้มา
น้องบีท
โอ๊ยไปไหน ได้ค่ะ
จกเข้าไปเลยสิครับหอยแครง
นี่ลวกสุกไปหน่อย
อุ้ยจกแบบจุกๆเลยอะ เป็นไงครับ
เลื่อนรถค่ะ
เลิศรสอีกแล้วนะ
หอยแครงของพี่เสื้อส้ม
หอยแครงได้แล้วครับ ยกมา นี่เป็นยำ
ข้าวโพด
หมอยข้าวโพดนะครับ
หมอยข้าวโพด
นี่ โอ้ย คุณใส่ผักผักกันนั้นเปล่า
เดี๋ยวโรย
โรยข้างบน
โรยข้างบน ลูกปิดฝาไว้เดี๋ยวรอเล็บมือนาง
ต่อด้วยยำเล็บมือนาง
ไม่ปลาร้า
ไม่ปลาร้านะ
เล็บมือนางนะคะ
ยำเล็บมือเธอแบบเด้งๆเลยนะครับ
เด้งเนาะ
เด้งมาก
ได้ครับถ้าลูกค้ายังไม่มารับ
นี่ยำไปเลยเหรอ
อืมมันมีเมนูเดียวก็จะคนไปเลย อืมขอซิม นี่นะต่อจากนี้นะมันถึงเนี้ยนะ
ผ่าน
นี่ อืม อันนี้เป็น
เป็นยำอะไรครับ
หอยแครง
หอยแครงเดี๋ยวดูน้องบีทจกหอย จกหอยไม่ค่อยถนัดนะครับแต่ถ้าจกไข่นี่
ถนัด
ถนัดไหม ถนัดไหมน้องบีท
ถนัดมาก แล้วก็ข้าวโพด ขยันโกยพริกมาก สักครู่นะคะตัวเอง
ครับผม ลูกค้าเขียนชื่อแล้วก็ปลาร้าไม่ปลาร้าให้หนูด้วยนะ ขอบคุณมากครับ
วีคหน้ามีแน่แซลมอน ไม่อยากเพิ่มราคาแต่มันก็แพงจัด ทะเลรวมสี่ไข่ค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็แฟนด้วย
ได้ห้าร้อยคืออะไรครับ
ก็คือได้ทั้งร้าน
ห้าร้อยได้ทั้งร้านค่ะ
ทานเลย
คุ้มนะคะกินสี่คนห้าคนก็ไม่หมด
ได้ครับ ลูกค้าชื่ออะไรครับ แขก กล้วยแขกครับผม
มันพังบ่อยๆ ตัวเวที
อันนี้เป็น
สี่ไข่ค่ะ
ปลาร้าไหมครับ
สี่ไข่นะครับ
เจ๊ก็ยัง <laughs> คงคอนเซปต์ไข่ปลาเท่าตาแมว
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เดี๋ยวตอนรับฟังนะ
เมื่อกี้ตักลม
ซ้อมซ้อม
ซ้อมซ้อม ขอซีมนะคะขอซีม
อันนี้หอยแครงอย่างเดียวหรอ ยำหอยแครงครับ ยำหอยแครงอย่างเดียวนะคะ
เราอ้วนอ้วนตัดบินยังไง อันนี้บินเพิ่งทำถึงนี้เองนะ
เออก็แล้วค่อยมานี่
อันนี้เริ่มใหม่ โอ้ยโอ้ยหอยแครงมันบินนี้ บอกแล้วตัดบินมั่ว
ก็เรียง
เรียงบินยังไงเดี๋ยวฉันจะถอดบินไปให้เวลาฉันทำเสร็จไม่ใช่อ่านเอง แกงกันแล้วเห็นไหม
เก่ง
อืม
ผิดพลาดกันได้ครับ คนเยอะต้องค่อยๆนะครับ ย้ำนะครับเจ๊กีจะขายที่นี่อีกแค่สองวันนะครับ
แซลมอนเขาเปลี่ยนเป็น หอยแครงไงที่เธอเอาไปอ่ะ เรียงบินก่อน ทะเลรวมปลาร้า ล้า สามเลย
ทำไมตรงนี้มันขายไม่ดีน้องบีทค่อยเลิกขายตรงนี้
เขาไล่ที่
ฮะ
เขาจะทำก่อสร้างไงเขาให้แม่ค้าไปขายที่อื่นก่อน
อ๋อเขาไล่เขาไล่ที่ตรงนี้แล้วนะ
ใช่
เขาจะทำแลนด์มาร์คใหม่นะใช่ไหม
ใช่
ชลบุรีจะมีแลนด์มาร์คใหม่นะครับ
รอเขาทำเสร็จค่อยกลับมา จะได้กลับมาหรือเปล่า
<laughs>
ไปแล้วไปรับ ไปไม่กลับ
เดี๋ยวไปขายที่ไหนนะเดี๋ยวเราจะไปอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะครับว่าขายที่ไหนนะ
ตามมาด้วยนะคะ
บอกเจ๊กุ้งด้วยบอกเจ๊กุ้งด้วย
เจ๊กุ้งพรุ่งนี้มาเลย
วันสุดท้าย
มาไว้อะไรเดดจกกี
มาดูจกกีโดดน้ำทะเล
ไม่มีค่ะ มีในเมนูเลยนะคะ
อืม
กินอะไรอีกไหม
เดี๋ยวมุกเต้นไปที่ไหนจกกีไปที่นั่น นัดรวมพลกัน
อ๋อ เขาไปด้วยเหรอ
จะได้ตายหมู่ <laughs> กล่องเล็กกล่องเล็ก
อันนี้เป็นยำปูม้านะครับ
ทะเลรวมค่ะ
ปูม้า อ๋อทะเลรวมนะครับ ปูม้านี่ตัวเบลเลอร์เลยนะ
ตัวซ้ำซางค่ะ เขาจะกินหอยนางรมปะวะ เขาไม่อยู่ให้ถามอ่ะ ปลาหมึกมันหมดไง มันต้องใส่อย่างอื่นแทน ปกติหนูใส่หอยนางรมหนูกลัวเขาไม่กิน
อ๋อ
หนูยังไม่กินเลยมันคาว <laughs> หนูไม่ชอบกินหอยนางรม
หนูไม่ชอบกินหอย
ทะเลรวมค่ะ หนูกินไข่
หนูชอบกินไข่
กินไข่เท่านั้น
ไข่มันหอมใช่ไหม
ยำหมูยอข้าวโพด อ่ะ เอามะม่วงออกใส่ข้าวโพดก็ได้ ได้ค่ะ เอาแต่ข้าวโพดกับหอมพอไม่ต้องใส่มะม่วง ได้จ้ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
นี่ปิดท้ายที่เมนูนี้นะครับ
เนี่ยก็เอายำแบบเนี้ย
หนูชิมไปยังวะ
เก้าสิบบาทครับ
อร่อย ไม่เค็มก็หวาน
เป็นพร้อมเพย์ก็ได้ครับ
โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล ชาแนล ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ น้องบิ๊กขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ หนูหนูผ่านมาคนตรงนั้นโคตรเยอะเลยพี่